สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่หน่องพามาชมกองกฐินอันสวยงามอลังการไหมคะ พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ บุญกฐิน เป็นบุญใหญ่เป็นบุญใหญ่ของคนภาคอีสานพี่น้อง เขาเรียกว่ามหากฐินเนาะ พอดีแม่หน่องทำบุญมหากฐิน อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อชายซึ่งเป็นคุณพ่อของแม่หน่องก็เลยอยากจะเฮ็ดให้คุณพ่อเพิ่นงามงามๆเนาะพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดสวยเฮ็ดงาม เกิดชาติหน้าเฮาก็สิได้ขึ้นสวรรค์ อันนี้ก็คือพุ่มเงินพุ่มทองจ้า เห็นไหมคะพุ่มเงินพุ่มทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าเหรียญโปรยเงินโปรยทานเนี่ยพี่น้องนี่ มือบุญมืองานเท่ากับที่นี่นั่งหาบนั่ง ถืออ่า ขบวนแห่แบบอนุรักษ์ไทยเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาร่วมแห่กฐินกับแม่น้อง วันที่ยี่สิบสี่บ่ายสามโมงแลงที่บาทพุทธร่าง ใส่ชุดอนุรักษ์ไทยมาเด้อพี่น้องเด้อใส่ชุดไทยๆมาร่วมแห่กฐินด้วยกัน นี่ก็คือเป็นพานเงินพานทองนี่ก็เป็นอ่าเหรียญโปรยทานเด้อพี่น้องเด้อนี่สวยงามบอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่เลย อันนี้เป็นอ่ากองมหากฐินเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้แม่น้องกะสิได้เอาอ่ากองมหากฐินนี้นะคะ ไปไว้ที่บ้านเกิดแม่หน่องนะจ๊ะ อันนี้ก็เลยถ่ายคลิปไว้ให้ เอฟ ซี ทุกคนได้ชมความสวยงาม เบิงแพทย์ให้เพิ่นเบิงได้เด้อลูกเด้อ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยจ้า พี่น้องพี่ โอ้ย งาม เอ๊ะ เอ็ดอัน บุญใหญ่บุญกฐินหาคุณพ่อนะคะ สวยงามอลังการมากค่ะ ไทยพี่น้องเบิ่งได้ได้อลูกเด้อ อ่าแม่หน่องขอใช้ อ่าคลิปนี้นะคะกับเรียนเชิญอ่า เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ อ่าผู้ใดเห็นคลิปนี้นะคะแม่หน่องขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกคนมาร่วมทำบุญกฐินกับแม่หน่องวันที่ยี่สิบสามห่อข้าวต้มเด้อพี่น้องเด้อ นี่หมอลำก่อนยี่สิบสี่แห่กฐินบ่ายสามโมงเด้อจ้า แล้วก็เย็นมีมหรสพสมโภชก็คือค่ายเพลงโตเกียวเต็มวงเล่นตั้งแต่สามทุ่มถึงตีสองค่ะพี่น้องชมฟรีนะคะ ผู้ใดอยากมารวมบุญกฐินกับแม่หน่องก็ยินดีจ้า เจอกันวันงานนะคะ ขอบคุณค่ะ
จากนั้นแล้วก็ อาบน้ำแล้วพูดอ่ะ วันนี้แต่งตัวได้ ทาบ เอาหวีผมแล้วโพดแล้วกุมารจีน <laughs> ลูกกอกหน่อย เอาไปหาหมอหมอจมแล้ว ปวดหลังบวมบ่คันเศร้าอยู่ บ่คาล่ำกินหลายจังซั่นล่ะ นักกี่วางเด้ เป็นคนเว้ายาก เอาบัดนี้
คุณหมอยังไม่จมดีเลย
กินข้าวบัดนี้ จะได้กินยามันสวยแล้ว
แกะปลาทูแกะปลาทูมา
เดี๋ยวเอาทีละอันกัน อันนี้อย่างนี้ออม
ออมเอานิดนึง
เออกันนิดนึงล่ะบ่ให้หลายดอก
พอแล้วเอาปลาเขือใส่ยักหน่อยเอาผักใส่ยักหน่อยเอาพวกผักใส่ยัก
จะจะสั่งเดี๋ยวหมอให้จัดเองกับเขา สั่งนั่นสั่งนี่ดีดีดอก
เอาน้ำนิดนึง
เนาะ
อ่าเอาตามนี่แหละ ปลาทูอันนี้
เฮ้ย
เอามองทองทองมันหน่อย อยากได้มองมันทองทอง
เนี่ย
อยากได้มองทองทองไหมจ้า เอามองทองทอง
นี่แหละ
เอ
สัญญาณเขาจะเอาเก็บนั่นนี่แหละ
อย่ำเจ็บย่ำป่วยกับเบิ้งเอากันเนาะพี่น้อง
เอาเอาอย่างนี้วะเนี่ย
ข้าวเหนียว
เอากองรถนึกว่าแห้ง
ป้าดเขาเป็นตะกินบ่เหมือนแต่พ่อ
เอา นี่ยังนี่
เอาว่าใจจักน้อยเลย
ยัง
ยังกัดตามเอาว่าจักน้อยเลย
โอ้ ยก้อยกุ้ง ป้ากันกินแต่แนวหมู่นี้ล่ะบ่บ่เศร้าเพีย
หา เอฟ ซี มากินข้าวกับไอ้ ออมเอกกับปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวกับแม่หน่องกับพ่อคอนจ้า
นั่นแหม่ ครับจะได้กินยา
กับ หมอประจำโตจ้า
ยากอยู่ช่วงนี้ หารอกับบ่ได้
เตรียมงานพี่น้อง โอเคนะคะ
เวียกกับบ่ได้เฮ็ดครับมากินข้าวด้วยกันครับ
เดี๋ยวเจอกันจ้า นี่แล้วกิน
ก้อยกุ้งนี่